เจตนังเป็นปัจจตังเฉพาะตัว มันคือ เป็นของที่คนอื่นใครทำใครได้เหมือนกับอาหาร ใครรับประทานก็มีความอิ่ม ถ้าจะบอกว่า รับประทานแทนกันนั้นไม่ได้ บุญเป็นแก้วเนรมิต บรรยายทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่เราได้ ในนิธิกันทสูตร องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่ายังยังเทวาภิปัตเถนติสัพพเมเตนะรปติ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปรารถนากิจผลอันใด กิจผลอันนั้นสำเร็จได้ด้วยบุญ บุญบันดาลเหมือนแก้วเนรมิต แก้ววิเศษ เนรมิตได้ ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ ยามบุญลงหงสาเป็นกาไก่ ยามบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่ไหนก็รัก ยามบุญไม่มาวาสนาก็ไม่ช่วย ที่ป่วยก็หนักที่รักก็หน่าย แปลว่า ยามมีบุญใครๆก็จะวิ่งเข้ามาเป็นข้า พึ่งพระเดชพระกรุณาให้ใช้สอย คอยป้อยอสอพอพลอยแต่พอเราเพลียงพล้ำหมดบุญหมดวาสนาผู้คนทั้งหลายก็จะพากันกระหน่ำซ้ำเติม หังโสนิขีวปัตโตวะ ดุจดังพญาราชสีห์ พญาราชหงส์ปีกหัก ตกปักหนอง พวกกาแกก็จะแส่ซองเข้าเสาไส้ บุญเนรมิตทุกอย่าง มีบุญเรา ถ้าเรามีบุญเขาก็ยกย่องถ้าบุญต่ำเขาก็หยาม ว่าดัง กวีนิรนามกล่าวไว้น่าคิดว่า ที่ว่าบุญอำนวยความมั่งมี เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมาเมื่อมองม้วยเหมือนแม้หมูหมาไม่มามอง เพราะฉะนั้นบุญนั้นน่ะเนรมิตทุกอย่าง นะ แล้วบุญก็เป็นกัลยาณมิตรนะ สยังกตานิปุญญานิตังมิตตังสัมปรายิกังบุญที่บุคคลทำไว้ เองแล้วทั้งหลายในโลกนี้ ก็จะเป็นกัลยาณมิตรติดตามตนไป ทุกที่ตลอดถึงสัมปรายภพภายภาคหน้า คราวนี้ข้อที่ว่าบุญเป็นเงา ฉายาว่าอนุปายินี บุญเป็นเงา เฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยเอื้อเฟื้อเอื้ออารี ห่างราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาพบสุขใสแม้ชีพดับรับล่วงไปบุญจงให้สวัสดี บุญก็เป็นทุนหนุนชีวิต หนุนให้ยามอยู่ก็มีคนรัก หนุนให้ยามจากก็มีคนอะไร หนุนให้ยามอยู่มีผู้ประทาก หนุนให้ยามจาก มีผู้ประถม หนุนให้ยามอยู่มีผู้เลี้ยงกาย หนุนให้ยามตายมีผู้เลี้ยงวิญญาณ นี่บุญทั้งนั้นอำนวยให้ ดังนั้นบุญ ทุนน่ะที่สำคัญของคนเรา ท่านบอกว่ามีสองทุน คือทุนที่เราทำเองนั่นน่ะ หนึ่งกับทุนที่เขาทำให้ ทุนที่เราทำเองนั่นเรียกว่าต้นทุน ที่เขาทำให้เราเรียกว่าสมทบทุน ทีนี้ทุนที่สำคัญที่สุดเลยนั่นคือต้นทุนนั่นแหละ ถ้าเราทำเองสักอย่างแล้ว เหมือนกับว่า เมื่อมีทุนทั้งสองอย่างนี้นะ อยู่ก็สบายไปก็สะดวก อยู่ก็ลำบากจากก็ไม่ลำเค็ญ แต่ทั้งสองทุนนี้ต้นทุนว่าสำคัญที่สุด เพราะว่าเหมือนกับว่าเรามีเงินมีทองจะเดินทางไปไหนก็ได้ เงินทองอยู่ในกระเป๋าของเรา แต่นี่ ถ้าเราไม่มีต้นทุนของเราเอง บอกเราอาจจะคิดว่าเดี๋ยวรอเขาสมทบทุนไปให้ เราให้คนที่เขาหวังดีต่อเราสมทบทุนไปให้ ถ้าเกิดไม่แน่เขาไม่สมทบทุนไปให้เราเราก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าต้นทุนนั้นสำคัญ นั่นก็หมายความว่า ต้นทุน นั่นก็คือ บุญหรือว่าสิ่งความดีที่ เราท่านทุกคนทำนั่นแหละ ทำให้มากๆก็จะเหมือน มีเงินทองมากๆไปไหนก็สะดวก ไม่ต้องไม่ต้องคอย คอยสิ่งนั้นคอยสิ่งนี้คอยคนนั้นส่งไปให้คนนี้ส่งไปให้ บางครั้ง เขาก็อาจจะไม่ส่งอย่างที่เรานึกเพราะฉะนั้นการที่ทำไว้เองนั้นเป็นต้นทุนนั้นสำคัญที่สุด นั่นก็คือการสร้างบุญกุศล อาตมาภาพก็ คงจะกล่าวแค่นี้แหละ โอกาสหน้าก็คงจะกล่าวมากกว่านี้ เพราะว่า ดูมาแค่นี้ ตามที่กำหนด ถ้าจะกล่าวอย่างอื่นไปก็จะไม่ปฏิปต่อ ก็ขอ อนุโมทนากับทุกท่านที่มานำกายวาจาใจมาบูชาพระรัตนตรัย ก็จะเป็นบุญ นี่แหละ ที่เป็นทุนหนุนชีวิตแก่ทุกท่าน เป็นแก้วนรมิต เป็นเหมือนเงาติดตัวของทุกท่านไป เป็นต้นทุนที่สำคัญด้วย ไม่ต้องรอสมมุติทุน สมมุติทุนนะก็ดีนะ แต่ว่าต้นทุนสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น อาตมาภาพก็ขอ อำนาจ คุณงามความดีที่ท่านบำเพ็ญมา และขออำนาจคุณพระรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงอำนวยอวยชัย แก่ทุกท่าน ขอให้ ดำเนินชีวิตอยู่ด้วย ความสุจริต ภายในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา และก็ขอให้ทุกท่าน จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คือ อายุ วรรณะสุขะภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ จงทุกท่านทุกคนเทอญ